สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ Canon 100-200 นะครับ f4.5 ตลอดช่วง นี่ครับ 4.5 ตลอดช่วง เลนส์ตัวนี้ไม่มี manual นะครับ เป็น auto อย่างเดียวเลย ถ้าใครที่ชอบ manual ก็คงจะใช้ไม่ได้ครับ ตัวนี้มันไม่มี manual ให้ มี auto อย่างเดียวเลยครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ EF นะครับ ใส่ได้ทั้ง APS-C และ Full Frame เลย ใครที่หาอยู่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ระยะสั้นๆครับ 100 200 นี่นะครับ ก็ตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,790 บาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับเลนส์ระยะนี้ สภาพดีสวยใส ฝาหน้าฝาหลังครบ เดี๋ยวมาดูหน้าเลนส์ครับ เป็นไงครับ ใสวิ้ง เห็นหน้าผมเลยครับ ใสเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเมาส์เหล็กด้วยนะครับ ก็จะแข็งแรงทนทานกว่าพวกเมาส์พลาสติกอะไรเงี้ยครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ เดี๋ยวผมลองใส่กับ body ให้ดูครับว่าใส่แล้วมันประมาณไหน ออกมาสวยไหมอะไรเงี้ย ความยาวก็ไม่ถึงคืบนะครับ ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้เป็นซูมชักนะครับ ไม่ใช่ซูมหมุนเหมือนตัวก่อนๆที่เคยรีวิวมา นี่ครับ พออยู่กับ body แล้วก็ประมาณนี้เลย สวยนะครับ ระยะซูมนะครับ ซูมประมาณนี้ ใช้ซูมชักเอา นี่ครับ เลื่อน ก็เป็นแบบนี้เลย 100 200 ถ้า 150 ก็ประมาณนี้ ซูมไม่ไหลนะครับ บางตัวซูมจะไหล เวลาเราถือก้มหน้าเลนส์ลงแบบนี้ครับ แต่ตัวนี้ซูมไม่ไหล แต่ก็ไม่ค่อยมีผลนะครับ ซูมไหล ซูมไม่ไหล ก็ยังไงเราก็จับเข้ามาแล้วก็ค่อยซูมใหม่ก็ได้ ยังไงมันก็ใช้งานได้เหมือนกัน อยู่กับ body แล้วก็สวยงามใช้ได้ เลนส์ตัวนี้ผมก็เอาไปลองถ่ายมาแล้วนะครับ เหมือนกับคลิปก่อนๆเลย ผมก็เดี๋ยวจะลงรูปไว้ในท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาลองเรื่องโฟกัสกันครับ เป็นไงบ้าง โฟกัสเร็วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เร็วเลยถือว่าใช้ได้ เป็นไงครับ ฟังเสียงดูแล้ว โฟกัสเร็ว ไม่ผิดหวังแน่ครับ ใครได้ไปใช้ ก็ประมาณนี้ครับนี่ <coughs> เดี๋ยวลองให้ดูอีกรูปหนึ่ง นี่ครับ ภาพสวยคมนะครับ และโฟกัสเร็วด้วย ก็ถือว่า เหมาะสมดีกับราคานี้ <coughs> ลองไปหามาใช้ดูครับ มันก็จะต่างกับระยะอื่นๆนะ ระยะอื่นก็เป็นพวก 70 300 75 300 100 300 แต่ตัวนี้ 100 200 body สวยนะครับ ถือว่าโอเคเลยอะ ไม่มี manual นะครับตัวนี้ auto อย่างเดียวเลย ก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับเลนส์ Canon 100-200 เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ในท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย แล้วผมจะมารีวิวเลนส์ทั้งมือหนึ่งและมือสองให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก ขอบคุณมากครับ
東バロジャンガノドアバユメノヨルコワゴト東バダアンダゴワゴジャンガノドアバユメノヨルコワゴト東バダアンダゴワゴジャンガノドアバユ。